สวัสดีครับ ผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ ก้าวไม้มงคลกาฝากของเทพธนสิทธิ์นะครับ ก็ได้ปัดเช็ดขัดทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับนี่นะฮะเดือยยาวหนึ่งนิ้วครับ ความยาวของเดือยนะฮะนี่ดูอย่างชิ้นนี้ ชิ้นนี้พิเศษตรงที่ว่าข้างหนึ่งเป็นเดือยขาวครับ ข้างหนึ่งเป็นเดือยดำเดือยสีขาวนี่ฮะมองเห็นกันชัดไหมซูมเข้าไปนี่ครับ เห็นไหมฮะเห็นไหมครับ เดือยขาว ข้างหนึ่งเป็นเดือยออกขาวดำนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะความยาวของเดือยนะครับนี่ถ้าวัดชนชนขาเลยนะเอาชนขาเลยนะครับ ชนขาไก่อย่างนี้เลยนะนี่ชนอย่างนี้เลยนะครับนี่หนึ่งนิ้วนะครับ ความยาวหนึ่งนิ้ว <coughs> ก็มีหนึ่งนิ้วนะครับ ความยาวสุดตอนนี้หนึ่งนิ้วนิ้วนิ้วกว่าๆก็มีเห็นไหมฮะนี่เห็นนิ้วกว่าๆก็มีนะฮะเนี่ยชนจริงนะครับนี่นิ้วกว่าก็มีนะฮะส่วนลูกค้าที่ต้องการแบบอยากให้ลงรักปิดทองก็แจ้งทราบล่วงหน้าด้วยนะครับ เพราะราคาจะต่างกันนิดหน่อยนะฮะเนี่ยถ้าลงรักปิดทองอย่างนี้นะครับคราบเหลืองๆนี่คือคราบน้ำรักนะฮะคราบเหลืองๆนี่คือคราบน้ำรัก ก็นานไปก็จะจางเห็นไหมฮะเริ่มจางแล้วนะครับ เริ่มจางแล้วเห็นไหมฮะลงรักปิดทองเหมือนกับลูกค้าวันนี้ครับนะฮะสมุทรปราการนะ ที่ได้สั่งติดทองด้วยนะครับลงรักปิดทองดูสวยไหมนะครับ แล้วก็ <coughs> ตอนนี้ก็มีเหลืออยู่แค่นี้แล้วครับ มีเหลืออยู่แค่นี้นะฮะเนี่ยให้เห็นเลยนะครับ ให้เห็นเลยนะฮะมีเหลืออยู่แค่นี้นะครับ ไม่ใช่มีเหลืออยู่แค่นี้มีอีกแค่นี้แล้วครับ ส่วนคู่นี้ที่ผมปัดปัดไงเดือยหลุดไปข้างหนึ่งครับ ตกหายหาไม่เจอนะครับ เพราะว่าแค่เอามือบิดเบาๆก็หลุดแล้วเพราะความแห้ง ความแห้งฮะความแห้ง ความแห้งของขาไก่เถื่อนไก่ป่านะครับนี่นะฮะส่วนนี้ก็มีนะครับนี่เดือยคุดเดือยคุดนะครับเดือยคุดสั้นๆเดือยคุดก็มีนะครับนี่แล้วก็ตะกรุดนะครับ ตะกรุดหลวงปู่อิ่มนะฮะที่ท่านเห็นอยู่นะครับสามดอกนะครับสามดอก เพราะทางวัดก็หมดแล้วครับนะครับ ทางวัดหมดแล้วก็อีกสามเดือนเดี๋ยวท่านได้เห็นครับ ราคาจะขึ้นเรื่อยๆแน่นอน ถ้าท่านติดตามดูนะนะครับ มีโอกาสขอให้เก็บครับ ไม่ได้พูดเล่นเลยนะฮะมีโอกาสขอให้ได้เก็บ เพราะราคาตอนนี้ยังไม่แพงมากนะฮะอีกสามเดือนท่านได้เห็นแน่ครับ นี่ดูนะครับ ดูได้เลยนะฮะดูได้เลยนี่ได้ยินไหมครับสวยมากฮะบอกได้เลยนี่โค้ดโค้ดนะโมโค้ดนะโมหมายเลข number หนึ่งศูนย์สามนี่ฮะชื่อพ่อท่านอิ่มนะครับนี่วัดนะครับ ชื่อวัดนี่ ท่านไหนชอบสนใจทักได้ส่วนลูกค้าที่ต้องการแข้งไก่เถื่อนเดือยไก่เถื่อนอยากให้ลงรักปิดทองนะครับ อยากให้ลงรักปิดทองแจ้งด้วยนะครับ แจ้งด้วย เราได้ทำให้ได้นะฮะนี่ เดี๋ยวมีภาพนิ่งลงประกอบครับท่านไหนชอบสนใจทักได้ครับ แล้วก็ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้นะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ไม่เกิน สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ ไม่เกินเวลานี้คิดว่าจะนำพระออกมาไลฟ์สดนะครับท่านไหนชอบสนใจคุยได้ดูได้ติดตามฝากบอกต่อด้วยนะครับ ผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ก้าวไม้มงคลกาฝากของนิทรศิษย์ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจติดตามกันมาตลอดนะครับขอบคุณมากฝากกลุ่มและเพจด้วยนะครับก้าวไม้มงคลกาฝากของนิทรศิษย์ขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ไม่เกิน สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ ไม่เกิน ห้าโมงครึ่งนะครับไม่เกิน ห้าโมงครึ่ง ก็ไลฟ์สดพระครับ อาจจะเริ่มตั้งแต่ ห้าโมงนะครับ เพราะว่าไม่มืดมากจะได้มองเห็นพระชัดๆนะครับโอเค ขอบคุณครับส่วนท่านไหนที่ชอบถ้าไลฟ์สดแล้วหรือพระนะครับพระเครื่องพระบูชา ท่านชอบขอให้ทักข้อความมานะครับ นะฮะทักข้อความมา ราคาคุยกันได้แค่ขอให้ท่านศรัทธาจริงนะครับขอบคุณมาก